สวัสดีครับน้องต้น
สวัสดีครับ
บ้านเก่าสะกดวิญญาณ เรื่องราวเป็นยังไงครับเชิญเลยครับ
ครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีพี่เก่งพี่โก้พี่รถแอดเอ็มแอดบีมแล้วก็คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ
อือฮึ
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของพี่คนหนึ่งนะครับที่เขาไปได้ยินได้ฟังมาอีกทีนึงแล้วเขาก็มาเล่าให้ฟังผ่านมาก็ประมาณสักสี่สิบห้าสิบปีอย่างที่พี่เก่งบอกนะฮะเป็นบ้านพักข้าราชการแห่งหนึ่งที่จังหวัดอุบลราชธานี
ครับ
ก็เรื่องนี้ก็ขอให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับผม
อือฮึ
ก็เมื่อประมาณสักห้าสิบปีเนี่ยผ่านที่ผ่านมาเนี่ยพี่เก่ง
อือฮึ
ทางเอ่อพี่คนเนี้ยที่พี่เขารู้จักเนี่ยก็ให้ชื่อว่าพี่เด่นแล้วกันนะครับ
ครับ
พี่เด่นเนี่ยตอนสมัยนั้นเนี่ยเขาก็เป็นข้าราชการหนุ่มไฟแรงคนหนึ่งคราวนี้อยู่มาวันหนึ่งเขาได้รับคำสั่งให้ย้ายไปอยู่ในเอ่อตอนสมัยนั้นอำเภอเนี้ยยังเป็นกิ่งอำเภออยู่พี่เก่งที่เกิดขึ้นใหม่
อืม อือฮึ
แต่ปัจจุบันเนี่ยน่าจะเป็นจังหวัดและเป็นจังหวัดจังหวัดหนึ่ง
ครับ
ก็เป็นเป็นกิ่งอำเภอที่เกิดขึ้นใหม่ที่อุบลนะฮะ
อือฮึ
โดยหลังจากที่ได้รับคำสั่งแล้วเนี่ยทางพี่เด่นเนี่ยเขาก็ทำการอ่ะเก็บข้าวของที่จำเป็นติดตัวไปก็เอาไปเพียงไม่กี่อย่างหรอก
อือฮึ
เพราะว่าแกก็คิดว่ายังไงเนี่ยไปอยู่เนี่ยไปรับตำแหน่งที่เนี่ยก็คงไม่นานหรอก
อืม
เดี๋ยวก็คงจะได้ย้ายกลับเข้ามาในกรุงเทพแล้วอะไรแบบเนี้ย
ครับ
ก็ทีนี้พอหลังจากที่เก็บเสื้อผ้าเก็บข้าวของอะไรบางส่วนไปแล้วเนี่ยเขาก็ไปบอกพ่อกับแม่ว่าเออเดี๋ยวผมจะเดินทางไปนะแล้วก็เข้าไปลาทางหัวหน้าพวกเจ้านายเขาอะไรแบบเนี้ย
อือฮึ
แล้วก็ทำการเดินทางไปโดยการสมัยนั้นก็ขึ้นรถโดยสารประจำทางพี่เก่ง
ครับ
คันหนึ่งก็ไปที่จังหวัดเนี้ยนะฮะเขาก็ออกเดินทางตั้งแต่ช่วงเช้าเลย
อืม
กว่าจะไปถึงเนี่ยมันก็เป็นเวลาช่วงเย็นพอดี
ครับ
ซึ่งพอตอนที่ไปถึงเนี่ยทางทางจังหวัดเนี่ยเขาก็ส่งคนมารับก็คือขับกระบะคันเก่าๆมาคันนึง
อือฮึ
ก็ตอนนั้นพี่เด่นบอกว่ามันเป็นช่วงเย็นวันศุกร์พอดีเลยเขาก็พอไปถึงเนี่ยก็เดี๋ยวขอไปพักผ่อนก่อนแล้วกัน
อืม ครับ
ซึ่งตอนแรกพี่คนขับรถเนี่ยเขาก็แนะนำให้เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปนอนที่บ้านผมก็ได้นายอะไรแบบเนี้ยซึ่งก็อยู่แค่ลูกกับเมีย
อือฮึ ครับ
แค่สองสามคนก็ไม่เยอะแต่พี่เด่นก็ด้วยความเกรงใจก็คือเดี๋ยวเขาเลยบอกว่าอ่าเดี๋ยวขอหาห้องเช่านอนแถวๆนี้แล้วกันไม่น่าจะแพงหรอกอะไรแบบเนี้ย
อืมอืม
คราวนี้หลังจากนั้นเนี่ยแกก็หาห้องพักได้ห้องหนึ่งแล้วแกก็ทำการนัดแนะกับพี่คนขับรถว่าเออเนี่ยเดี๋ยวยังไงตอนเช้าเนี่ยค่อยค่อยขับรถมารับผมที่นี่แล้วกันเพราะว่า
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนอนนี่ดีกว่าเดินทางมาเหนื่อยๆทั้งวันแล้วเนี่ย ก็หลังจากนั้นทั้งคู่ก็แยกย้ายกันไปจนกระทั่งเป็นช่วงเวลาสายๆของวันเสาร์
อืม ครับ
พี่คนขับรถเนี่ยก็เข้ามารับ
อือฮึ
พี่เด่นที่โรงแรมเนี้ย
อืม
เพื่อที่จะเข้าไปดูบ้านพักที่อยู่แถวแถวอำเภอแถวแถวที่ว่าการอำเภออะไรนั่นนะฮะ
อือฮึ
โดยที่ระยะทางที่จะเข้าไปเนี่ยพี่เด่นบอกว่าถนนหนทางมันก็เป็น ถนนตามชนบทอะพี่เก่ง
ครับ
ชนบทตามบ้านนอกอะไรแบบเนี้ยก็คือแทบจะไม่ต้องพูดอะไรมากอะมันก็กันดารอะ
อือ ๆ ๆ
คราวนี้พอหลังจากที่เข้าไปอยู่ที่ตัวอำเภอเนี้ยนะพี่พี่เด่นก็บอกว่าโอ้โหพอเข้าไปเนี่ยรู้สึกได้เลยว่า มันแทบที่จะ ตัดโลกภายนอกไปสิ้นเชิงเลยคือเหมือนเข้าไปอยู่แบบ ในกลุ่มที่มันแบบไกลๆแบบไกลปืนเที่ยงแบบในป่าในเขาอะไรแบบเนี้ย
อืม ๆ
คราวนี้หลังจากที่ไปถึงบ้านพักแล้วเนี่ยมันก็จะมีบ้านพักอยู่สองหลัง
ครับ
ทีนี้อีกหลังนึงเนี่ยปรากฏว่ามันมีคนเลือกไปก่อนแล้วพี่เก่งก็เป็นคนที่มารับตำแหน่งใหม่เหมือนกันนี่แหละ
อืม
มันก็จะเหลืออยู่หลังเดียว
ครับ
แล้วทีนี้สุดท้ายเนี่ยด้วยความที่เหลืออยู่หลังเดียวแล้วพี่เด่นก็เลือกไม่ได้แหละ
อืม
สุดท้ายพี่เด่นอ่ะก็โอเคอ่ะเหลือหลังเดียวก็ พักที่นี่แล้วกันมันก็อยู่บริเวณที่ว่าการอำเภอแถวนั้นนะฮะ
ครับ
โดยที่บ้านเนี้ยพี่เก่งมันเป็นบ้านไม้เก่า
อือฮึ
พี่เด่นบอกว่าดูจากสายตาแล้วเนี่ยอายุน่าจะเกินร้อยปี
โอ้โฮ
ใช่พี่ เขาบอกว่าทางขึ้นบนบ้านเนี่ยมันก็จะเป็นบันไดขึ้นขึ้นไป
อืม
แล้วคราวนี้พอขึ้นไปเนี่ย สิ่งที่ทำให้ขนลุกขึ้นอีกก็คือเพราะว่าขึ้นไปแล้วเนี่ยเจอบรรยากาศเจอความเก่า มันมีความเข้มมีความขลังอยู่ในตัวเนี่ยพี่
อืม
คือบ้านเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์อะไรไม่มากหรอกมันก็จะเป็นบ้านโล่งๆเนี่ยก็จะมี
อืม
ห้องนอนห้องหนึ่งห้องครัวห้องหนึ่งห้องน้ำเนี่ยจะอยู่ข้างล่าง
ครับ อือฮึ
ทีนี้ไอ้ส่วนข้างบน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 ฝ้าเหมือนเหมือนเป็นหน้าต่างบ้านเราเนี่ยพี่เก่ง
อะฮะ
มันจะมีแผ่นไม้ที่เป็นแผ่นไม้ฉลุลาย
อา
เป็นลายไทยลายอะไรเงี้ยอ่ะพี่เด่นก็เห็นแล้วก็ยังไม่ได้สนใจแหละแต่มันก็ดูสวยดี
ครับ
คราวนี้พอหลังจากที่พี่เด่นทำการเข้าพักแล้วเนี่ยเขาก็ทำการเก็บกวาดบ้านอะไรไปเรื่อยนะฮะเขาบอกว่าดูจากสภาพฝุ่นและคิดว่าน่าจะไม่ได้ใช้มา
อือฮึ อืม
ถ้าให้เดาๆเนี่ยน่าจะเกือบเกือบปีประมาณเจ็ดแปดเดือนอะไรประมาณเนี้ยแกก็
อื ม ๆ ๆ
บอก แล้วบริเวณรอบๆบ้านเนี่ยมันก็ดูแบบรกอะเพราะว่าข้างๆบ้านเนี่ยมันก็เป็นเป็นเหมือนเป็นป่ามีต้นไม้ใหญ่ๆรกครึ้มขึ้นอยู่แบบเนี้ยพี่
ครับ
เขาก็กล่าวว่าอ่ะเดี๋ยวถ้ามีเวลาเนี่ยเดี๋ยวจะต้องออกไปตัดพวกต้นไม้กิ่งไม้อะไรข้างๆบ้านเนี่ย
อืม
ให้มันเรียบร้อย
ครับ
แล้วเสาร์อาทิตย์นั้นก็ผ่านไปพี่เด่นแกก็ง่วนกับการปัดกวาดเช็ดถูจนมาถึงวันจันทร์เนี่ยแกก็รีบแต่งตัวเข้าไปรายงานตัวกับนายอำเภอตามปกติแล้วก็
อืม อือฮึ
ได้ทำความรู้จักกับพี่คนหนึ่งพี่คนนี้ให้ชื่อว่าพี่ตรีแล้วกันนะฮะ
ครับ ครับ
ที่มารับตำแหน่งใหม่ด้วยกันพี่ตรีเนี่ยเขาก็เป็นคนเลือก เป็นคนแรกที่เลือกบ้านก่อนก็คือที่เลือกบ้านหลังแรกไป
อือฮึ
ก็จะอยู่ถัดจากบ้านพี่เด่นไปไม่เท่าไหร่
ครับ
คราวนี้หลังอ่าหลังจากพี่เด่นกับพี่ตีเนี่ยตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่ได้รู้จักกันแล้วเนี่ยเขาก็เลยกลายมาเป็นเพื่อนสนิทกันคือ
อือฮึ
ด้วยความที่วัยมันไล่เลี่ยกันก็คือแบบเหมือนเพิ่งเพิ่งจบมาใหม่ๆทำงานใหม่ๆอะไรแบบเนี้ย
อือฮึ
ก็จะถูกคอกันรวดเร็วก็คือจะเป็นเหมือน buddy กัน
ครับ
คนนึงเป็นปลัดอำเภออีกคนนึงเป็นเหมือนพวกเสมียนพวกอะไรแบบเนี้ย
อือฮึ
ทั้งคู่ก็ออกตรวจนอกพื้นที่ตามละแวกตามบ้านตามอะไรต่างๆ
ครับ
ซึ่งอีตอนออกตรวจนอกพื้นที่เนี่ย
อือฮึ
มันก็มีคำเตือนจากชาวบ้านละแวกนั้นว่าให้ระวังให้ดีนะอยู่แถวนั้นน่ะคืนเดือนหงายเนี่ยระวังผีสางมันจะมาเยี่ยม
อ๋อ
เขาก็พูดอย่างนี้แต่ทีนี้ด้วยความที่พี่เด่นกับพี่ตีเนี่ยก็คือเหมือนเป็นเป็นเป็นคนสมัยใหม่ในสมัยก่อนนะฮะก็
ครับ
ก็ไม่สนใจไอ้เรื่องผีเรื่องสางนี่ก็ก็เชื่อไหมก็ไหว้พระอะไรแหละแต่ก็ไม่ค่อยเชื่อมากสักเท่าไหร่
อือฮึ อืม
ทั้งคู่แล้วคราวนี้มันก็มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นพี่เก่ง
ครับ
คือเริ่มจากวันนั้นเนี่ยก็หลังจากที่อ่ะทำงานทำอะไรเสร็จแล้วเนี่ยทั้งคู่ก็นัดกันบอกเฮ้ยตีเดี๋ยวมานอนบ้านกูดิพี่เด่นก็ชวนมาอ่ะพี่ตีก็โอเคโอเคเดี๋ยวกูทำอะไรเสร็จเดี๋ยวไปพี่ตีก็มานอนบ้านพี่เด่นคราวนี้หลังจากที่อ่ะมาถึงบ้านมาอะไรกันแล้วเนี่ยพี่ตีก็ขอตัวเฮ้ยเดี๋ยวลงไปอาบน้ำก่อนอะไรแบบเนี้ย
อือฮึ ครับ อือฮึ
เขาก็ลงไปอาบน้ำข้างล่างทำให้พี่เด่นเนี่ยก็นั่งอยู่คนเดียวในห้องก็อ่านหนังสือไปนั่งอ่านไปเงียบๆแล้วอะไรแบบเนี้ยสักพักนึงพี่เด่นบอกว่า
อืม อือฮึ
นั่งนั่งอ่านหนังสือไปเนี่ยรู้สึกได้ยินเหมือนคนเนี่ยเดินผ่านไปผ่านมาอยู่บนบ้านเนี่ย
อือฮึ
มันเหมือนมันมีเสียงคนเดินอยู่รอบบ้านเลยพี่
ครับ
แต่บนบ้านมันไม่มีใครสักพักหนึ่งมันก็มีเสียงไอ <coughs> อย่างเงี้ยมาเป็นระยะระยะ
อืม
พี่เด่นก็เข้าใจว่าเป็นพี่ตรีเลยไม่ได้คิดอะไร
ครับ
ก็นั่งไปนั่งมานั่งไปนั่งมาคราวนี้เขาบอกว่ามันรู้สึกยังไงไม่รู้มันก็เลยเพลียรู้สึกง่วงก็เลยหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้
อืม
คราวนี้มารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งก็ตอนที่รู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรมาทับตรงท้องมันรู้สึกแน่นๆน่ะ
อืม
มันขยับเขยื้อนไม่ได้คราวนี้เขาบอกว่าจะพูดก็ไม่มีเสียงออกมาก็เลยลืมตามาดู
ครับ
ปรากฏว่าพี่เก่งพอลืมตามาดูเห็นเป็นร่างของผู้หญิงผมยาวคนหนึ่ง
อืม
นั่งหันหลังนั่งทับตรงท้องเขาอยู่
ครับ
แล้วที่สำคัญคือผู้หญิงคนนี้ค่อยๆหันคอมาแล้วก็เสียยิ้มให้พี่เด่น
อ๋อ
พอพี่เด่นเห็นแบบนั้นปุ๊บมันเป็นจังหวะเดียวกับที่พี่ตรีเนี่ยอาบน้ำเสร็จแล้วก็เปิดประตูเข้ามาปุ๊บ
ครับ
ร่างร่างนั้นหายไป
อือฮึ
พี่เด่นพอหายจากอาการอึดอัดแล้วก็เห็นว่าร่างร่างนั้นเนี่ยหายไปแล้ว
อือฮึ
เขาก็รีบลุกขึ้นมาแล้วก็เหงื่อเนี่ยแตกพลั่กไปหมดเลย
ครับ
แกก็คิดในแง่ดีว่า เฮ้ยคงไม่มีอะไรละมั้ง
อืมๆ
ตาฝาดนอนทับเส้นอะไรแบบเนี้ย
ครับ
แต่ก็เรื่องนี้ยังไม่ได้เล่าให้พี่ตีฟัง
อืม
ก็ขอตัวไปอาบน้ำมั่งคราวนี้หลังจากที่ลงไปอาบน้ำเนี่ยอาบเสร็จแล้วอะไรแล้วเนี่ย
ครับ
ก็นั่งคุยกันสักพักหนึ่งก็ชวนกันเข้านอนโดยที่พี่เด่นเนี่ยก็คือจะนอนบนเตียงส่วนพี่ตีเนี่ยก็จะหาผ้าหาอะไรมาปูเนี่ยนอนข้างๆเตียง
อืม
แล้วคราวนี้ระหว่างที่นอนนอนไปเนี่ยกลางดึกของคืนนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็ต้องตกใจตื่นพี่เก่ง
ครับ
เพราะว่าได้ยินเสียงเหมือนมีคนวิ่งไล่กันอยู่หน้าห้อง
อา ๆ ๆ
วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาสักพักหนึ่งมันมีเสียงเหมือนคนขว้างปาสิ่งของกันอ่ะมันเป็นเสียงเหมือนแบบแก้วร่วงแตกจานร่วงแตกอะไรแบบนี้พี่
อืมๆ ครับ
แล้วมันก็มีเสียงเสียงหนึ่งมากระแทกที่ประตูดังปุ๊เหมือนแบบสักพักหนึ่ง
อือฮึ
ก็มีเสียงรัวปุ๊บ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 คือเหมือนคนระดมกว้างอะไรเข้ามา
ครับ
พี่เด่นพอได้ยินแบบนั้นก็รีบเปิดประตูออกไปทันทีเลยกะว่าเฮ้ยใครวะใครมาแกล้งวะอะไรแบบนี้หรือว่าจะเป็นขโมยปรากฏว่าพอเปิดประตูออกไปเนี่ย
อืม อืมๆ ครับ
มันเงียบไม่มีอะไรอยู่ข้างนอกเลยพี่
อืม
ทำให้พี่เด่นพอเห็นแบบนั้นเสร็จแล้วเนี่ยก็รีบปิดประตูแล้วก็รีบกลับมานอน
ครับ
ก็เป็นจังหวะที่พี่ตีเนี่ยเหมือนแบบตื่นขึ้นมาพอดีก็ถามว่าเฮ้ยเสียงอะไรวะอะไรแบบเนี้ย
อะฮะ
พี่เด่นบอกอ๋อไม่มีอะไรหรอก
อืม
แมวมันวิ่งไล่อะไรแกก็พูดของแกไป
อือฮึ
คราวนี้พออีตอนที่กำลังจะเคลิ้มๆหลับเนี่ย
อืม
พี่เด่นบอกว่าได้ยินเป็นเสียงไอ
อืม
คราวเนี้ยแล้วดังเป็นระยะระยะประมาณสามรอบสี่รอบเนี่ย
ครับ ครับ
สักพักหนึ่งมันมีเสียงดังลอยมาตามลมพี่เก่งว่า
ว่า
เจ็บจังเลยพี่จ๋าเจ็บจังเลย
เหรอ เสียงผู้หญิงลอยมานะ
เสียงผู้หญิงลอยมาแบบเนี้ยเจ็บจังเลยพี่จ๋าพูดอยู่ประมาณ
<chuckles>
สามถึงสี่ ครั้งพี่เด่นนอนฟัง
เออ
แล้วเสียงนี้มันก็เงียบไป
ครับ
คราวนี้จนเวลาเนี่ยมันล่วงเลยมาเกือบเกือบจะตีห้าแล้วถ้าพี่เด่นจำไม่ผิดนะเขาคราวนี้เขารู้สึกปวดท้องอยากจะเข้าห้องน้ำขึ้นมาก็เลยเอาไงดีวะ
อื อ ๆ อืม ครับ
จะปลุกจะปลุกไอ้ตีลงไปด้วยก็กลัวเพื่อนจะว่าแต่ถามว่าในใจกลัวไหมคือตอนเนี้ยเริ่มกลัวแล้ว
อืม อือฮึ
จนในที่สุดเนี่ยพี่เด่นก็ตัดสินใจค่อยๆลุกลงจากเตียงแล้วก็เดินลงไปเข้าห้องน้ำที่มันอยู่ข้างล่าง
ครับ
คราวนี้เมื่อเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากเสร็จธุระเสร็จอะไรเสร็จแล้วเนี่ย
อือฮึ
จังหวะที่พี่เด่นเปิดประตูออกมา
อืม
ก็เห็นว่ามีผู้หญิงผมยาวคนหนึ่งพี่เก่ง
ครับ
ยืนหันหลังให้อยู่
โอ๊ย
พี่เด่นพอเห็นแบบนั้นปุ๊บพี่เด่นใจหายวาบเลย
อืม
แล้วจังหวะที่ใจหายแค่นั้นเนี่ยเสี้ยววินาทีผู้หญิงคนนั้น
อืมอืม
ค่อยๆหันหน้ามาแล้วก็พูดว่า
ว่า
พี่จ๋าเจ็บจังเลยพี่จ๋าเจ็บจังเลยโดยที่ในมือของผู้หญิงคนนี้พี่เก่งมันเหมือนแกกุมอะไรอยู่ตรงท้องแล้วก็ถืออะไรอยู่
ครับ เออ
พี่เด่นก็พยายามเพ่งมองว่ามันถืออะไรว่าหลังจากนั้นสิ่งที่ทำให้พี่เด่นเนี่ยสติแทบจะดับบูบลงไปเลยก็คือ
อือ ๆ คือ
ผู้หญิงคนนี้พี่เก่งเขาปล่อยมือติดตรงท้องเขาอะ
อือฮึ ครับ
แล้วคราวนี้พอปล่อยปุ๊บมันมีอะไรบางอย่างที่มันร่วงลงพื้นดังเละ
เหรอ?
แล้วสักพักหนึ่งพี่เด่นรู้สึกได้ว่ามันเหมือนมันมีอะไรที่มันกระเด็นมาโดนหน้าเขาก็เอามือไปจับๆดูปรากฏว่ามันเป็นเลือดพี่มันเป็นเลือดสดๆเนี่ย
อืม โอ้โฮ
กลิ่นคาวนี่แบบคุ้งเลยอ่ะ
อืม
แล้วสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้ทำก็คือ
คือ
ผู้หญิงคนนี้ลงไปนอนแล้วอยู่ดีๆเนี่ยพี่เก่งแกก็เอามือเนี่ยล้วงพวกเอ่อพวกพวกไส้พวกตับไตไส้พุงของเธอเนี่ยออกมาแล้วก็เอามากองอยู่ข้างนอกข้างๆตัวเธอ
ครับ โอ้โฮ อือฮึ
แล้วสักพักหนึ่งก็ไอ <coughs> พี่เด่นจำได้ว่ามันเป็นเสียงไอที่เขาได้ยินมา สามสี่ รอบเมื่อคืนนี้
อืม
แล้วสักพักหนึ่งผู้หญิงคนนี้ก็พูดว่า
ว่า
เจ็บจังเลยพี่จ๋าเจ็บจังเลยพี่จ๋า
โอ้โฮ
แค่นั้นแหละพี่เด่นก็สติดับวูบไปเลย
ครับ
มารู้สึกตัวอีกทีเนี่ยก็เป็นพี่ตีที่มาสะกิดตัวให้ตื่น
อืม
พี่ตีก็บอกว่าเฮ้ยเป็นอะไรมานอนอะไรตรงนี้เนี่ย
ครับ
เนี่ยเห็นลงไปเข้าห้องน้ำนาน
อือๆ
เลยลงมาดูเอ้าง่วงขนาดนั้นเลยเหรอวะพี่ตีก็แซวอะไรแบบเนี้ยเนี่ยแล้วมีน้ำอะไรเนี่ยเปอะเต็มตัวไปหมดเลย
อือฮึ
พี่เด่นก็ดูรอบตัวปรากฏว่าไอ้รอบๆตัวเขาเนี่ยมันเหมือนมันมีเศษสะเก็ดเลือดที่มันกระเด็นโดนตามเสื้อผ้าตามอะไรแบบนี้พี่เก่งเต็มตัวไปหมดเลยทั้งหน้าทั้งแขนทั้งมือมีแต่รอยเลือด
ครับ อือฮึ
พี่เด่นก็เล่าเรื่องราวให้พี่ตีฟังพอพี่ตีฟังเนี่ยก็เขาก็เหมือนจะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
อืม อืม ครับ
จากนั้นพอด้วยความที่เป็นเวลาใกล้เช้าแล้วทั้งคู่ก็เลยอ่ะอ่ะรีบอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานกันเลยโดยที่ไอตอนไปทำงานเนี่ยพี่เด่นยังไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังรู้แค่พี่ตี
อืม ครับ
จนวันนั้นผ่านไปก็มาถึงอีกวันหนึ่ง
อือฮึ
คืนนั้นพี่เด่นบอกว่าไปทำงานมาเหนื่อยมากเลย
อืม
ก็เข้านอนตั้งแต่หัวค่ำคราวนี้นอนหลับไปได้สักพักหนึ่ง
อือฮึ
ก็ต้องตกใจตื่นเพราะว่ามันได้ยินเสียงกุกกักกุกกักอยู่ข้างนอกห้องพี่เด่นก็เลยด้วยความแบบว่าเพื่อที่จะให้ชัวร์และความอุ่นใจเขาก็ไปหยิบปืนที่ไอ้ที่อยู่ตรงหัวนอนมาเนี่ยแล้วก็
อือฮึ
หยิบมาแล้วก็พร้อมกับค่อยๆเปิดประตูแล้วก็แง้มออกไปดูข้างนอกคิดในใจว่าหรือว่าจะเป็นขโมยอยากจะลองดีใช่ไหมอะไรแบบเนี้ย
ครับ อือฮึ ๆ
พี่เด่นก็เดินไปด้อมๆมองๆไปรอบบ้านปรากฏว่าก็ไม่เห็นจะมีอะไรนี่นาเขาก็ยืนหลบๆอยู่ตรงเสาที่มันอยู่กลางบ้าน
อือฮึ ครับ
ปรากฏว่ามองไปรอบๆมันก็ไม่มีอะไรสักพักหนึ่งพี่เด่นได้ยินเสียงคนกำลังทะเลาะกัน
อะฮะ
แล้วก็เห็นว่ามีคนคนหนึ่งเดินลงบันไดไป
ครับ
เห็นแบบนั้นพี่เก่งก็เลยวิ่งไปดูแล้วแกก็ได้รู้ว่าไอ้คนที่เดินลงบันไดไปเนี่ยมันมันเป็นผู้ชายที่นุ่งกางเกงเป็นสีกากีแบบเดียวกับที่พี่เด่นเนี่ยใส่ทำงาน
เออ ชุดข้าราชการ อืม
อ่าใช่แต่ก็แปลกใจว่าอ้าวแล้วมาอยู่ในบ้านนี้ได้ยังไงวะไอ้ตีมันก็ไม่ได้มานี่หว่า
อืม อืม
เพราะแกก็มั่นใจว่าตอนแกนอนเนี่ยแกก็ล็อกบ้านอะไรเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วที่สำคัญคือแกเห็นชายคนเนี้ยอุ้มอะไรลงมาด้วย สักพักหนึ่งพอพี่เด่นยืนดูดีๆอ่ะเขาเห็นเป็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งพี่เก่ง
อืม อือฮึอืม
ที่พอเห็นแล้วเนี่ยพี่เด่นจำได้ทันทีเลยเพราะว่ามันมีเสียงลอยมาว่าพี่จ๋าเจ็บจังเลย
เหรอ
พี่จ๋าเจ็บจังเลยแล้วก็ไอ
อยู่
<coughs> อย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย
เป็นระยะระยะคราวนี้พอหลังจากที่ผู้ชายคนเนี้ยอุ้มผู้หญิงคนนี้ลงไปแล้วเนี่ย
ครับ
ระหว่างทางมันก็จะมีรอยเลือดพี่เก่ง
อือฮึ
แล้วก็ไอ้รอยที่เป็นตับไตไส้พุงเนี่ยมันร่วงหล่นอยู่เต็มพื้นไปหมดเลย
โอ้โฮ
แล้วสักพักหนึ่งผู้ชายคนนี้เหมือนไปเดินสะดุดอะไรบางอย่าง
อือฮึ
ผู้หญิงหลุดมือพอหลุดมือเสร็จปุ๊บ
อือฮึ
เขาก็ค่อยๆคลานเข้ามาหาพี่เด่นค่อยๆคลานเข้ามาหาพี่เด่น
ครับ
โดยที่ระหว่างคลานเนี่ยคือเขาเหมือนพยายามเอามือเนี่ยเก็บไอ้พวกไส้พวกอะไรของตัวเองเนี่ยเก็บกลับเข้าท้องไปพี่
โอ้ ยัดเข้าไป
ใช่คือเหมือนร้องกุมท้องแล้วก็โดยที่ตัวเนี่ยยังคลานมามาได้อะแต่คราวนี้เก็บยิ่งเก็บเท่าไหร่มันยิ่งหลุดยิ่งเก็บเท่าไหร่มันยิ่งหลุด
เหรอ
มันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ตัวเนี่ยคลานไอ้พวกสวยพวกไส้พวกอะไรเนี่ยมันก็ค่อยๆลากลากเหมือนมันโดนลากมาพี่
เออ
ก่อนที่พี่เด่นจะช็อกไปมากกว่านี้
ครับ
แกเห็นผู้ชายเนี่ย
อืม
วิ่งเข้ามาแล้วก็มาอุ้มมาตัวผู้หญิงคนนี้ไปโดยที่มือข้างหนึ่งของผู้ชายคนนี้พี่เก่ง
อะฮะ
ถือมีดยาวเปื้อนเลือดสดๆพี่เด่นบอกว่ามันเหม็นคาวไปทั้งทั่วบ้านเลยรอยเลือดรอยเลือดในกระหยดเป็นทางเลย
เหรอ โอ๊ย อืม
แล้วสักพักหนึ่งผู้ชายคนเนี้ยก็อุ้มผู้หญิงคนเนี้ยแล้วก็เดินไปที่ตรงป่าละเมาะข้างบ้าน
ครับ
พี่เด่นบอกว่าพี่เด่นเห็นทุกเหตุการณ์เลยจนสุดท้ายผู้ชายคนเนี้ยไปหยุดที่ต้นก้ามปูใหญ่ตรงตรงทางเข้าบ้าน
อืม ครับ
ซึ่งพี่เด่นเนี่ยนึกยังไงไม่รู้แกบอกว่าแกค่อยๆเหมือนแบบค่อยๆก้าวเดินตามไป
อืม
มันเหมือนโดนแรงดึงดูดหรือว่าโดนมนต์สะกดอะไรแบบเนี้ยสักพักหนึ่งผู้ชายคนเนี้ยเอาผู้หญิงคนนี้วางพี่เก่ง
ครับครับ
แล้วก็ค่อยๆเอามีดเนี่ยกรีดบนตัวผู้หญิงคนเนี้ยตั้งแต่คอหอยอะลงจนมาถึงท้องน้อย
โอ้โฮ
แล้วสักพักหนึ่งเขาก็เอาไอ้พวกเครื่องในของผู้หญิงคนเนี้ยออกมากองข้างนอก
โอ้
พี่เด่นเห็นแบบเนี้ยคือแทบจะอ้วกแตกเลยเห็นพอเห็นแบบนั้นแล้วอะสักพักหนึ่งผู้หญิงคนเนี้ยพยายามคลานหนีค่อยๆคลานหนีมาทางพี่เด่นแล้วก็ไอ
อา อื อ ๆ ๆ ๆ
<coughs> พูดคำเดิมพี่จ๋าเจ็บจังเลย
ครับ โอ้เชื่อ
พี่จ๋าเจ็บจังเลยคลานมาได้สักพักหนึ่งเป็นผู้ชายคนเดิมพี่เก่ง
ครับ
ที่ค่อยๆเดินมาหาคราวนี้ไม่ได้เดินมาหาผู้หญิงนะเดินมาหาพี่เด่นแล้วสักพักหนึ่งเขาก็หัวเราะออกมาเหมือนคนบ้า
เออ ครับ
สักพักหนึ่งผู้ชายคนนี้พี่เก่งเอามีดปาดคอแล้วก็เอามีดแทงไปตรงคอหอยตัวเองอะ พี่เด่นบอกว่าเลือดเป็นริมๆเนี่ย
พุ่งพุ่ง
พุ่งกระฉูดไม่รู้มันพุ่งมายังไงมาเปอะเต็มหน้าเต็มตัวพี่เด่นเลย
อื้อฮือ
แต่ที่น่าตกใจคือผู้ชายคนนี้ยังยิ้มอยู่คราวนี้ยิ้มทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยไอ้ผู้ชายก็ค่อยๆเดินมาผู้หญิงก็ค่อยๆคลานมาคลานมาคลานมา
อืม ครับ
สักพักหนึ่งพอคลานมา แล้วผู้ชายเนี่ยเดินมาเนี่ย ผู้ชายก็ดึงมีดออกมาจากคอแล้วก็
อืม
จับผู้หญิงเนี่ยเอามีดกรีดซ้ำลง
อืม
ไปที่รอยเดิมคือพี่เด่นบอกว่าเขาเห็นเป็นเหมือนภาพซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆที่ฉายให้ดูแบบเดิมพี่เก่ง
ครับ
คราวนี้สิ่งที่เห็นเนี่ยมันคือความทรมานของผู้หญิงคนเนี้ยและผู้ชายคนนี้ทำไมมันโหดเหี้ยมจังวะอะไรแบบเนี้ย
อืออือฮึ
ขณะที่กำลัง นอนมองอยู่เนี่ยพี่เด่นก็รู้สึกได้ว่ามันเหมือนมีอะไรเย็นๆมาจ่อตรงคอหอย
ครับ
เขาก็ค่อยๆหันมาพี่เก่งปรากฏว่าเป็นร่างของผู้ชายคนเนี้ย
อืม
แล้วก็เอามีดเนี่ยมาจ่อตรงคอของพี่เด่น
ครับ
แล้วสักพักหนึ่งร่างของผู้หญิงเนี่ยก็ค่อยๆคลานมาคลานมาแล้วสักพักหนึ่งก็มาเกาะที่ขาของพี่เด่นแล้วพูดว่า พี่จ๋า เจ็บจังเลย
โอ
พี่จ๋าเจ็บจังเลยสักพักหนึ่งพี่เด่นรู้สึกว่าก่อนที่ผู้ชายคนเนี้ยจะเอามีด
๊ ย
เฉือนคอของพี่เด่นเนี่ยสติแกก็ดับบูบลงไปอีกทีนึง
ครับ
มารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งก็เป็นตอนเช้าพี่เด่นอะนอนอยู่ใต้ต้นไม้ตรงหน้าบ้านนั่นแหละ ภาพเมื่อคืน ติดตาทุกอนูพี่เก่ง
อืม
พี่เด่น ตื่นมาตอนนั้นอยู่คนเดียวมองซ้ายมองขวาไม่เห็นใครแกก็รีบวิ่งเข้าไปในบ้านแต่งตัวรีบไปทำงานคราวนี้พอเมื่อไปถึงแล้วเนี่ย เขาก็เรียก เสมียนคนหนึ่งมาถามเสมียนคนนี้เหมือนแบบทำงานอยู่ที่นี่มานานแล้วอะไรแบบเนี้ย
อือฮึ
แล้วเขาก็เล่าเหตุการณ์ให้พี่เสมียนคนนี้ฟัง
ครับ
คราวนี้พอพี่เสมียนคนนี้ได้ฟังแล้วเนี่ยเขาบอกว่า หน้าซีดเลยแล้วคือเหมือนแบบว่าพอได้ฟังเสร็จปุ๊บเขาก็จะไปจากที่นั่นโดยทันทีเลยปรากฏว่า
อือๆ
พี่เด่นไม่ให้ไปพี่เด่นดึงไว้
อือฮึ
แล้วก็ยื้อกันยังไงไม่รู้ในที่สุดเขาก็ยอมเล่าให้ฟังว่า
ว่า
บ้านหลังที่พี่เด่นเลือกอยู่หลังเนี้ย
ครับ
ก่อนหน้าเนี้ยมันมีปลัดอำเภอคนก่อนเนี่ยมาอยู่
อือฮึ อืม
แล้วแกมีเมียคนหนึ่งที่เป็นเป็นเป็นสาวสวยนะฮะก็คือเหมือนแบบใครๆก็ชอบอะไรแบบเนี้ย
ครับ อือ ๆ
แล้ววันหนึ่งก็ปรากฏว่าปลัดอำเภอคนเนี้ยเขาไปงานศพที่ต่างอำเภอ
ครับ
แล้วพออีตอนกลับมาเนี่ยก็ พบว่าเมียเขาเนี่ยนอนอยู่กับชายชู้คนหนึ่งพี่เก่ง
อือฮึ
เขาก็เลยโกรธมาก ก็คือพังประตูเข้าไปแหละก็คือกะจะฆ่าทั้งคู่แหละแต่
ครับ
ผู้ชายเนี่ยเหมือนไหวตัวทัน หนีไปก่อน เหลือแต่เมียของเขาคราวนี้พอเหลือแต่เมียของเขาเนี่ยทางทางปลัดคนนี้ก็คือร้องไห้เหมือนคนบ้าเหมือนคนเสียสติอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ ครับ อือฮึ
ก็เดินไปหยิบมีดที่มันอยู่ข้างฝาเนี่ยมา
อืม
ฟันทั้งฟันทั้งแทงเมียเขาเนี่ยอย่างไม่นับเลย
ครับ
หลังจากนั้นก็อุ้มเมียตัวเองเนี่ยลงไปข้างล่าง
อะฮะ
แล้วสักพักหนึ่งก็ทำการกรีดกรีดตั้งแต่คอหอยลงมายันท้องอะพี่เก่ง
โอ้โฮ
แล้วก็ควักเอา
เครื่องใน
ตับ ไตอ่าใช่เอาออกมากองไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่เนี่ยแล้วก็ยืนหัวเราะคือเหมือนคนเป็นบ้า
อืม
เหมือนเสียสติอะคือแบบนั่นแหละคราวนี้พอหลังจากตรงนั้นเสร็จแล้วเนี่ยสักพักหนึ่งก็ค่อยๆเอามีดเนี่ย
ครับ
เลื่อนมาตรงคอตัวเองแล้วก็เอาทิ่มทะลุคอหอยตัวเองแล้วก็ล่วงตายตามกันไปตรงนั้นเลยพี่เก่ง
ครับ
คราวนี้พอหลังจากนั้นผ่านไปประมาณสักสามสี่เดือนเนี่ยมันก็มีคนมาอยู่คนใหม่แล้วก็มีเหตุการณ์แบบเดียวกับที่พี่เด่นเนี่ยเจอก็เลยอยู่ไม่ได้
อืม อืม เออ เออ
ทางนายอำเภอก็เลยไม่รู้จะทำยังไงหมดหนทางแต่คราวนี้คือไม่รู้ไปนึกได้ยังไงหรือว่าอะไรยังไง
ครับ ครับ อือฮึ
พี่เก่งจำไอ้ไอ้ลายไม้ฉลุที่ติดอยู่ตรงบ้านได้ไหมฮะอ่าอ่าอ่านั่นแหละนายอำเภอให้เหมือนเหมือนเป็นเหมือนเป็นคนเป็นช่างไม้เป็นอะไรแบบเนี้ย
ใช่ จำได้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 เออ ๆ ๆ ครับ
ฉลุลายที่มันเป็นอักขระเหมือนแบบที่ใช้สะกดอะ
อ๋อ
เหมือนเป็นบทสวดภาษาบาลีหรืออะไรสักอย่างนึงเนี่ยที่พี่เด่นบอกอ่าเขาบอกอยู่แล้วก็ติดไว้รอบๆบ้าน
เออๆๆๆเออ อะฮะ
คราวนี้พี่เด่นก็เลยได้รู้ว่าอ๋อไอ้ตรงเนี้ยที่เขาติดไว้เนี่ยอ๋อมัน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 เป็นลวดลายอักขระที่เอาไว้ใช้สะกดผีสมัยโบราณซึ่งจะทำให้ทั้งทั้งวิญญาณทั้งสองผัวเมียเนี่ยเข้ามาในบ้านไม่ไม่ได้
อืม อืม
แต่ถ้าออกไปเนี่ยคือไม่รู้ไอ้ไอ้ออกไปในต่างหากแล้วแต่ถ้าเกิดเข้ามาในบ้านเนี่ยจะเข้ามาในเพราะว่าเวลาที่เปิดไฟหรือว่าเวลาตอนเช้าตอนอะไรแบบเนี้ยแสงมันจะลอดเข้ามามันก็จะเป็นตัวอักขระอันนั้นเนี่ยสาดไปที่พื้นอะไรแบบนี้พี่เก่ง
อืม อืม อื
ที่พี่เด่นเล่าให้ฟังนี่แหละฮะก็เป็นเรื่องราวของพี่เด่นที่เล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งพี่เก่งเรื่องราวก็ประมาณนี้ครับ
ม โอ้โฮ โคตรโหด
ฮะ
โหดมาก โหดเปิดหีบอันเนี้ย
ก็เห็น เห็นมีแฟนๆในห้องบางคนบอกเห็นฟังบางเรื่องบอกโอ๊ยผีจะมาเมื่อไหร่ผีจะมาเมื่อไหร่เนี่ยแหละฮะผีมาแล้วครับ
จับ
เอาให้แบบเห็นเห็นจะๆไปเลยพี่เก่ง
เปิดมาก็ซัดกันตุ้มตั้ม ๆ เลยนะอันเนี้ย เหมือนหนังบู๊เลยอะคุณผู้ฟัง
ครับครับ ครับพี่
แล้วคือ โอ้โฮ เข้าใจอารมณ์นะ บ้านพักข้าราชการอะ คือยิ่งแบบสมัยก่อนโบร่ำโบราณมันก็จะน่ากลัวนะ นะเขาจะเป็นจวนผู้ว่า
ครับ
บ่าว จวนปลัด จวน เขาจะไปใช้คำว่าเป็นจวนนะ
อ่า นั่นแหละฮะ
สมัยก่อนนะ
ครับ
จะไม่ได้เรียกคำว่าเป็นบ้านพักนะ
ครับ
ถ้าเป็นแบบข้าราชการยศใหญ่ ๆ เขาจะมี
ครับ
จวนผู้ว่า จวนปลัด จวนบ้านของอำ นายอำเภอนะครับ แล้วก็จะเป็นบ้านพัก อ่า รองลงมา อะไรเงี้ย ไล่ ๆ ลงมารองปลัด
ครับ
รองนายอำเภอ อะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปเนาะ
อ่าครับ
นะครับ โอ้โฮ คือบ้านถูกปิดมาร่วมปีคุณผู้ฟัง ก็เดาว่าอ่ะพอข้าราชการย้ายออกนะพอไม่มีคนใหม่มาบ้านก็ต้องถูกปิดเป็นปกติเรื่องของหน่วยงานราชการอยู่แล้ว
ครับ อ่า ครับ
นะเราก็จะเห็นบ้านพักโรงเรียนบ้านพักทหารนู่นนี่นั่นก็จะเป็นแบบนี้แหละไม่ได้รู้สึกแปลกอะไรหรอกนะครับแต่ด้วยความที่แบบคือถ้าปกติบ้านพักยังไงก็ตามแต่มันก็ต้องมีคนเข้ามาทำความสะอาดเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งนะเพื่อที่จะไม่ให้บ้านมันทรุดโทรมมันเป็นกฎของข้าราชการจริงเขาว่ากันอย่างนี้เลยนะนะแต่นี่คือถูกทิ้งไว้ด้วยความแบบโอ้มันก็ต้องฉุกคิดอันดับแรกแล้วอย่างแรกแต่อาจจะด้วยความที่แบบมันต่างจังหวัดอะอำเภออะสมัยก่อนอะ
ครับ ใช่ ครับ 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 ใช่
เออซึ่งซึ่งอำเภอเนี้ยปัจจุบันนี้ก็คือเป็นเป็นจังหวัดแล้วถูกป่ะ
ใช่พี่เก่ง
เออเพราะมีเออพี่พี่ก็พอมาพุ่งมาอ๋อรู้เลยว่าจังหวัดอะไรนะฮะ
ใช่ใช่ ครับ นั่นแหละฮะ
เออเออนะครับเขาเดาว่าพอมันเป็นแบบยิ่งเป็นอำเภออะถึงจะเป็นอำเภออย่างก็ตามแต่ยิ่งสมัยก่อนมันก็คงแบบก็ไม่ได้คงมีปริมาณของข้าราชการคนงงคนงานเยอะก็อาจจะปล่อยไปตามนั้นนะ
ครับ เออใช่ ใช่พี่
อ่ะก็อยู่ได้ก็อยู่ไปซะนะนายก็อยู่ไปเถอะสบายคนเดียวหลังมันเลอะเลยโอ้ที่ไหนได้เว้ย
ครับ อืมนั่นแหละครับ
นะถ้าสมัยก่อนมันมีตึกมีอาคารเหมือนกับแฟลตตำรวจตำรวจแฟลตทหารเลยนะคงไปเลือกอยู่ตรงนั้นดีกว่าไม่อยู่แบบนี้หรอกไม่เอาอ่ะ
อ่า อ่าใช่
เออสมัยก่อนมันไม่มีไง
อันนี้เลือกไม่ได้พี่ใช่ครับ
เออก็เลยต้องไปอยู่พอมันเลือกไม่ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันเหมือนมัดมือชกอ่ะพอมัดมือชกเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้สิ่งนี้มันรออยู่อ่ะโอ้โห
ครับ นั่นแหละฮะ
double คูณเท่าไม่รู้ต่อเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่
ครับ
แล้วเดาว่าคนที่ทำไว้ที่ไม้ฉลุเนี่ยพอมาบอกว่าเออมันเป็นคือเหมือนกับสลักฉลุเป็นตัวอักษรนะเป็นเหมือนกับเป็นคัมภีร์เป็นเหมือนตัวอักษรสะกดวิญญาณอะไรเงี้ยถ้าปกติถ้าเป็นยันเนี่ยคนไปเห็นเป็นยันเยอะๆแบบนี้ก็ไม่เอานะแต่นี่พอทำแบบเนี้ยมันเหมือนกลลวงอ่ะแล้วยิ่งคนเราถ้าเราไม่ไม่ได้เคร่งไม่ได้รู้เรื่องภาษาบาลีไม่รู้เรื่อง
ครับ อ่า ใช่พี่ อ่า ครับ ใช่
คาถาอะไรเงี้ยเราก็จะไม่รู้ว่าเอ๊ะเออพอแสงมันส่องลงมาก็จะเออ
อ่าสวยอะไรแบบเนี้ย
สวยก็ดูแปลกนะมันเหมือนภาษาอะไรวะแต่อ่านไม่ออกว่ะ
เออ ครับ
ก็จะปล่อยผ่านเลยไปที่ไหนได้อ๋อกันผีเข้าบ้าน
อ่า ครับผมก็เพิ่งเคยได้ยินเนี่ยพี่ว่าเออเออมันก็มีอย่างนี้ด้วยเวย
เออ เออซึ่งเอาจริงนะถ้าเกิดเขาฆ่ากันในบ้านนะแล้วทำแบบเนี้ย
ครับ ขังในบ้านเลยนะพี่
เอออันนี้หนักเลยนะ
โอ้ ครับ
เออ
ไม่รู้คิดได้ยังไง
เออก็นั่นไงมันมองย้อนเหมือนเหมือนกับเวลาเราเราจะเห็นเรื่องเล่าที่แบบแปะยันไว้อะแล้ว
อ่า
เฮ้ย
ใช่
สุดสุดท้ายคือเขาตายในห้องอะแล้วแปะยันหน้าห้องคือกันผีออกหรือกันผีเข้าวะ
อ่า เออครับพี่
เออนะฮะโหแต่นี่คือโหดมากเจ็บมากเจ็บมากโหรู้แล้วว่าเจ็บอะแล้วไม่บอกนะพี่เด่นบอก
ฮะ ครับ เจ็บจังเลยพี่จ๋า
เจ็บจังเลยพี่จ๋าพี่เด่นไม่สนวะขอโทษนะครูฟังกูกลัวมากเลยพี่จ๋า
<chuckles>
เออ ไม่พูดแบบนี้ออกมาสวน
ครับ
สวนไปเลยดิ โอ้โฮ
ฮะ
อื้อฮือ กลางคืนมาตั้งแต่กลางคืนแล้ว
นั่นแหละครับ
เสียงแว่ว
ครับ
เสียงแว่วครวญมา
นั่นแหละฮะพี่เก่ง
โอ้โฮ
เสียงแววเสียงไอไอตอนไอคงแบบตอนคงใกล้จะกระอักเลือดนะพี่เก่งนะ
อืม อือฮึ
แล้วตอนเจ็บตรงนี้พี่จ๋าคงแบบอีตอนที่ใกล้ตายอะแล้วแบบร้องขอชีวิตอะไรแบบเนี้ย
หรือไม่ก็ตอนที่แบบเอามีดอะกรีดลงไปตั้งแต่คอหอยลงไปอะ
โอ้
นั่นแหละ
โอ้ย
โอ้ เจ็บจังเลยพี่จ๋า
ครับ
โอ๊ย
นั่นนั่นแหละฮะ
อืม
ครับพี่เก่ง
โอ้ สุดยอด ต้น
ครับ
เยี่ยมมากเลยนาย
นะครับ
นะครับ
ครับ
นี่คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่ได้ยินได้ฟังมานะ
ใช่ครับพี่เก่ง
ขอบคุณมากต้นเดี๋ยวเจอกันนะ
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่เก่งครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
อือฮึ